โรเบิร์ตเจอแล้วโรเบิร์ตเจอแล้วเมืองบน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 
เอ้ยฝั่งหนูน่ะใครใครมืออ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมล่ะสามสี่อ่ะ
รถรถรถใครมาครับรถใครมารถใครรถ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 ใครมา
ไอ้เหี้ยสามสี่มา
รถมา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 
สามสี่มา
ไปขึ้นบกไปเอามันขึ้นบกไปเอามันไป
เดี๋ยวมา
มีใครมีอาหารไหมอะ
พี่ไป พี่ไปไปก่อน
ไปไหน
ไม่ครับ
ไปไหนละแดกเหล้าอีกแล้ว
ไม่พี่จะบินไปวอตก่อนเดี๋ยวกลับมา
อ้าว
โอการ์เด้น
พี่ไปตอนนี้เลยเหรอ
อืมนัดเพื่อนไว้เด็
งั้นได้งั้นงั้นพี่ไปก่อนเลยครับงั้นตรงนี้ผมรับจบเองผมเองพี่
พี่ตอสซื้อตั๋วให้ผมบ้างดิพี่
เออผมผมยังไม่ได้ตั๋วเลย
เอาตั๋วให้ผมเลยดิ
ใช่
แล้วจะไปกันเลยไหมล่ะไปเล่นก่อนไหมล่ะ
พี่ตอสไม่ไม่ไม่
มึงจะมึงจะยืนเอ๋ออยู่อย่างนี้เหรอ
มันเหมือนเราหนีตอนนี้ไม่ไม่พี่พี่พี่
มันหนียังไงอ่ะ
ผมไม่อยากเป็นขี้ปากคนเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีอ่ะพี่พาน้องๆไป
โรเบิร์ตเจอแล้วโรเบิร์ตเจอแล้วเมืองบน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  บอกทุกคนดิดักแชทดิ ถ้าไปตีมันตรงเกาะว่ายน้ำหนีให้หมดเลยสัตว์เออแน่นอน ฮัลโหล อ่า
มาอยู่ข้างล่างเนี่ยเลยซ้ายมือข้างล่างนี่เลย นี่นี่ค่อยๆค่อยๆโผล่ไปแล้ว
ไหนวะ
นี่นี่นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วส่งโลก่อนส่งโลก่อนเหลือกี่โตวะได้ไอ้เหี้ยโคตรน้อยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูกับมันเองพี่
โอ้โหเดี๋ยวบทเหี้ยเลยโยนมาทาง
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาวุธไปลบทิ้งแล้วกูไปไล่ต่อยมันเล่นเนี่ย
เออเนี่ยงั้นลบกูด้วยถ้างั้นกูเล่นเอาดิลบของกูไปเลย
เดี๋ยวกูขายบ้านแล้วเดี๋ยวกูเอาเงินไปแบบปั่นสล็อต
ลบเลยลบเลย
เออไม่ไม่เห็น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 แบบ ย้ายบ้านมันมันย้ายสามารถย้ายย้ายทรัพย์สินไปวอตได้ป่าวะย้ายแบบย้ายย้ายบ้าน
บอลบอลบอล
ได้พี่บอล
ประเทศประเทศบอลดูประเทศ
บอล
มันมันเคยมีคนมันเคยมีคน
ไม่มี
มึงแทงมึงมึงแทงกันเองเนี่ยแล้วเก็บบัตรประกันแล้วก็ขึ้นเอ๋อแล้วก็หมัดอ่ะวิชาหยงชุนที่กูฝึกฝนมาตลอดชีวิต เดี๋ยวกูสาวแม่งเองนะ เอาเลยไหมกูชอบด้วยถ้าได้เล่น
เอาแล้วเปล่าเนี่ยกูไม่มีบัตรประกันในตัวเราตายหากันหมดนี่เลยไหม
ใช่ไม่มีบัตรเหรอทำไมบัตรหมดแล้วเหรอ
กูก็ไม่มีไม่
ไม่
เอา
มึงบอกเลยนะไปตายกันแค่เนี้ยมันไม่สะใจมันหรอกมันต้องบอกว่าเอ้ยแกมึงมีเยอะกว่านี้อีก
ก็กูจะเล่นแบบนี้ไงพี่ก็เอาเอาเฉพาะคนที่อยู่เล่นหมัดเนี่ย
ใช่
ใครไม่พร้อมเสียก็ไม่ต้องเอาไปเออเดี๋ยวคนพร้อมเสียเออเองผมอยาก ไอ้เหี้ยหนักใจมานานแล้วปล่อยฉลามอันเนี้ยเวลาจะเล่นต้องคิดหน้าคิดหลังถ้าเป็นหมัดกูไม่กลัวลากกูไม่นะชั่วโมงนึงอ่ะนอนชิวอ่ะ
ใครมียาเขียวบ้างครับขอหน่อยได้ไหมยาเขียว
ใจเย็นนะใจเย็น
ไม่ต้องใช้แล้ว
ยาหมองอ่ะเอาไหม
ไม่เอาไว้ปั๊มไงพี่จะตายหนึ่งหนึ่งหนึ่งขอหน่อยสักสองอัน
เออไอบอลหรือมีอีกเวนึงอ่ะ
ทยอยมีเด็กดื้อ
แทงให้ตำรวจยึด
อย่าอย่าดื้อกันเลยนะ
แล้วก็สามวันเนี่ยสาวน่ะ
เออ
ถาวรเด็กครั้งแรกกูถาวร
ไม่ก็ให้ก็ให้แม่งยึดถาวรไปเลยเอาตำรวจเสียดีกว่าให้มันภาคภูมิใจไง
เออว่ะไอ้เหี้ย
อย่าอย่าดื้อกันอย่าทะเลาะกันนะโอเคไหม
เออให้ตำรวจดีกว่า
นะครับผม
เนี่ยเดินไปแล้วบุกบุก
เชื่อหมอนะ
สถานีบุกสอนอ
เชื่อหมอ หมอจะไม่อ่านแชท
ตลิ่งชันเลยไหมล่ะเรา
หมอจะไม่อ่านแชทโอเค
ตลิ่งชันเอาสอนอเลยไหมล่ะ
ไม่อ่านแชทนะหมอจะไม่
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยไอ้นี่หรือเปล่าโปรเจกต์ที่เราคุยไว้อะสิบสองแก๊งอีกรอบนึงอะ
มันจะมี
เออไอบอลเราเปิดมั่วเลยไหม
วิธี
เอาปะเนี่ยมึงเดินไปกาลาดไหนก็ช่างอะแทงแม่งให้หมดเลยและทุกแก๊งอะเปิด
เออ
ลุมเรา
ถ้าไหนจะไม่จบแล้วก็เอาแม่งทุกแก๊งเลยว่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาเงี้ยเอาเงี้ยฟังฟังกูนะเรากูไม่ได้พี่ต๊อดผมพี่ยังไงผมอย่างนั้น แต่ผมไม่ได้แบบผมไม่ได้พูดอะไรอะไรแบบพี่นะ ผมไม่หักพี่ด้วยนะ ผมสุดกับพี่อยู่แล้ว พี่เอากับใคร ผมเอากับมัน พี่เกลียดใคร ผมเกลียดมัน แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะเป็นขี้ปากคนเว้ยแม่งก็จะหามานั่งพูดนั่งเล่าขานถึงเราว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ทำตัวเลื้อนอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะงั้นน่ะ ปล่อยเถอะรับเถอะยอมเถอะ
เราเราไม่เคย
จุดยืนเรามันแพ้อืมจุดยืนเรามันแพ้อยู่แล้ว ขนาดขนาดเรื่องบัฟเกาะดัง ฝั่งเราบัฟฝั่งมันก็บัฟแต่มีแค่ฝั่งเราที่ขอโทษนะคลิปก็มีฝั่งที่มันบัฟเราเกาะดังเหมือนกัน แต่ว่าขนาดกูโดนด่าแม่ น้องเราด่าน้องเราขอโทษนะจุดจุดนั้น คือกูดูอีโก้มันเอาอะแต่คือขนาดเราเราที่เป็นฝั่งขอโทษแล้วฝั่งมันยังยังยังดูดีอยู่เลยอะมันยังไงเราก็ดูแย่อยู่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นอย่าทำแย่เพิ่มเลย
ก็เขาไม่
เอาง่ายนะ
กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
กูอะมีสปิริตขนาดไหนละ
ทุกแก๊งอะเอาแม่งให้หมดอะนาทีเนี่ย
เราจะไม่มัว story แล้วผม
เรียกมาเรียกมาเรียกมา
นี่อยู่นี่มันขึ้นเกาะบ้านมึงไอ้มโหมั่วนิ่มเลยเฮีย
มันอยู่ข้างๆนี่ครับ
อย่าอย่าอย่านั่งนั่งนั่ง
ไอ้ควายมึงไม่เห็นหรอไอ้โง่เหลือโคตรน้อยอ่ะไอ้เฮีย
เจอแล้วเหรอลุง
เออ
อย่าเดินอย่าเดิน
อย่าเดินอย่าเดิน
อย่าเดินมึงเห็นเพื่อนไหมเนี่ยไอ้โง่เซิร์กเป็นเฮียอะไรไม่อยู่กับที่ไอ้เฮียต้องเสนอหน้าไปดูนี่อยู่นี่
ข้างล่างนี่เดินไปตรงไอ้เดินไปตรงลุงอ่ะอ่ะเห็นยัง
มึงนับดิไอ้เหี้ยเหลือโคตรน้อยอ่ะไอ้สัตว์ไม่กี่โตอ่ะไอ้เหี้ย
บอกว่าคนเราเกิดจากทะเล แล้วเราก็ตายไปกับทะเล
กูอ่ะสเกลโดนหนึ่งกูอ่ะสเกลโดนหนึ่ง
แล้วมันก็กัดลิ้น
ไอ้เหี้ยโมโหว่าโคตรมั่วเลยบอกว่าอยู่แถวบ้านซิกซิกไอ้สัตว์จอดรถ
สะพานซิกซิก
ไม่จริงๆเมื่อกี้กูไม่เห็นนะเว้ยกูแค่มาขับแบบขับมองๆแล้วไอ้ตอนมันวิ่งมาเว้ย
ไอ้ตอสเหรอ
เออไอ้ตอสมันวิ่งมากูเห็นคนกูว่าเฮ้ยกูเลยเราจอดมาลงดู
พี่ผมผมโดนโทมไปแล้วเมื่อกี้พี่ผมโดนบอกว่าสตีฟสไนป์
ได้เหรอไอ้
เออโดนโทมไปเลยแบบหนักเลย
อยากโดนแต่กูอยากโดนนะน้อง
แล้วผมแบบเออมึงด่ากูที่สุดเลยนะผมก็ขับมาเจออีกรอบพี่ เชื่อโคตรโป๊ะเลยอ่ะแบบโป๊ะเชะอ่ะ
แต่ข้าวโหเนื้อ
ผมว่าเรา
ใครวะเนี่ย
ขับรถลงไปครับ
เพื่อนเราปะ
เดี๋ยวเรารอมาเยอะๆกันดิ
จอดรถไปฝั่งนู้นนะครับ สะพานฝั่งนู้น
ไอเดมอนไอเดมอนย่องมาแล้วเออว่ะลุงคนปกติมันย่องมาจริงด้วยว่ะ ดูดิไอเดมอนย่องมาตั้งแต่นู่นอ่ะ
กูคนเจอคนแรกกูยังต้องย่องเลยคนมันจะแอบดูอ่ะเข้าใจปะ
เฮ้ยมันจอดรถตรงนั้นมันเห็นปะนะมันเห็นนะเว้ยให้มันจอด เฮ้ยมันจอดข้างหน้าดิเฮียมันเห็นตรงนั้นน่ะจอดข้างหน้าดิ
พี่รถรถแอบ
จอดข้างหน้า
มุมสูงไม่มุมละใต้ข้างล่างไม่เห็นครับลุงผมว่าไม่เห็นครับ
ใครโดนอุ้มเปไว้สัตว์
ลงมาอยู่ลงมาลุง
ฮะอะไรนะ
มันย่องกันหมดเลยว่ะ
พี่ขับมาเห็นไงสองรอบแล้วมันด่าพิจารณาใหญ่เลย
เห็นที่ไหน
ตอนแรกผมเห็นเมืองบนพี่ตอนแรกอะลังคอพรแล้วผมโปรดักแชทไม่ติดมันน่วงไงผมก็เลยไล่ไปปั๊มไปคนเดียวเลยแล้วก็แบบจากคนดูสี่สิบบาทสามร้อยยับเลยเละเลย
เดี๋ยวทัวร์ลงดีว่าไอสัตว์
โคตรเนียนเลยว่ะ นี่โดนแบนนะไอสัตว์โดนใบนะไอ้
เออมึงโดนใบนะไอ้เหี้ย
จงใจใช้บั๊กหมายถึงถ้าเกิดไอ้เนี่ย
อะไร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 วะใช้บั๊กอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันนอนแบบนอนให้ไม่ให้เห็นตัวไง
อ๋อจมดินเหรอ
เหี้ยคนเรายังน้อยกว่ามันเลยตอนเนี้ย ต้องเอามาอีก
มันโป๊กดักแชทไม่ได้พี่
เออรู้ละแล้วกูส่งโลให้ตีตี
มาแล้ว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  แล้วรถเสียงพี่รถพี่จอดโคตรดัง
กลัวดัง
แกดับมาแต่ไกลเลยแกดับมา
เบาๆไอ้เหี้ยรีบจอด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 
ย่องมาย่องมาย่องมา
เอาหมดได้เนี่ยมันน้อยนะมันน้อยนะ
ปีนมาปีนมาปีนมาย่องมามานี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เราเฮิร์นลงไปเอาไปครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนก่อนเดี๋ยวเฮิร์นลงไปเอา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอ้โห
รอก่อนรอก่อน
ปฏิบัติการหน่วยรบพิเศษ
มันแทงมันอีโมหัวหน้าผากผมอะครับ มันน่วงเกิน
ไม่แล้วก็ไปหา story เข้าแก๊งตัวเองไงให้แม่งลุมเราหมดอ่ะเอาสนุกไปเลยไหนๆจะบ้าแล้วอ่ะ
ของขวัญปีนี้
ก็บ้าไม่ให้สุดไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนี่ไม่ได้กลัววุ้นหายแล้วอ่ะ ก็แบบไปบอกไอ้ดีจงดีจีอะไรเงี้ยไปท้าแม่งให้หมดอ่ะลุมเราอ่ะ
ถ้าเราหนีเราก็โดนไป
แล้วเราจะจบยังไงอ่ะพี่
อ้าวจบก็ไม่ต้องจบยังไงเขาก็ไม่ให้เราจบอยู่แล้ว
เขาไม่ให้เราจบ
เจ เค จะไปห้ามทุกแก๊งในเมืองยังไง ห้ามกูก็แทงกูก็เล่น
ขอบคุณสา
ตอนเนี้ย
จบโลเราไปดีพี่
เออแล้วก็โดนแก๊งอื่นกระทืบ เจ เค ก็ไม่ได้เล่นเขาก็เปื่อย
เราเราจะทำให้ story พังไว้อย่างนั้นตอนนี้มันก็พังอยู่แล้วผม
ใช่ตอนนี้ก็พัง
สิ่งที่มันทำมันฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพมันก็พังอยู่แล้วจะอะไรเยอะวะ
ถ้างั้น
แค่นี้กูก็แบบใจกูก็พอแล้วอะถ้าทำอย่างนั้น
ไอ้ตั้มไหม
มันก็เหมือนเราจะทำให้มันพังเว้ยเราเราจะไม่ทำแล้ว ให้มันพังเราจบจบยังไงไม่ได้ก็
พี่ตั้มต้องไปเอา
ถ้าเราถ้าเราจะถ้าจะให้ไปมั่ว story แบบทำให้เซิร์ฟพัง
นี่ไงพูดยังไม่ทันจบเต็นแน่นอน
มาไหนๆก็ง่วงแล้วขอกระทืบทีด้วยไอ้สัสพูดเยอะไอ้
เออเอาดิพี่เอาแม่งดิพูดเยอะ แล้วมึงจะทำยังไงเอาแต่ติ๊กต่อเอาแม่งแต่ติ๊ก
กูอยากได้ร่างทองคืนมาแบบ
เอาบอลล่างซัมเดย์มาดิ
เออ
ไอบอลล่างซัมเดย์มาดิไม่ไหวละ
กูจิ้มเองเดี๋ยวกูจิ้มเองหนี
จัดดิเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อ่ะ
ขอขอ
กูจะตายกูจะตายกูจะตายไม่ผมแค่ไม่อยากทำแบบ ผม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 ไม่อยากทำตัวเหมือนเดิมแล้วไงพี่ ผมไม่อยากทำตัวเหมือนสมัยก่อนตอนผมไปย้ายประเทศผมพังทุกประเทศเลยอะแต่ประเทศเนี้ยผมไม่อยากทำอะไรแบบนั้นอะถ้าจบแล้วจบสวยดีกว่าพี่ ผมรู้
มีเต็นท์บ้างวันตรงเนี้ย
ผมสงสารน้องๆแต่
ไปนู่นไหม
แต่ไม่ไม่ภูมิภูมิกูสงสารน้องๆไว้แต่แค่ดูแค่นี้มันดูก็ออกแล้ว ฝั่งเขายังบัฟเราแต่ฝั่ง
มีคำถามมันอยู่ตรงไหนอะมองไม่เห็นอะ
เบาๆอ่ะ
มันวิ่งถอยมันวิ่งถอยมาเช็คมันวิ่งถอยมาเช็คป่ะ
มันไปก่อครับอะไรอ่ะ
ถอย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 ลงถอยลงถอยลงลงหัวเดี๋ยวเป็น
อยู่ก็ไป
ไปขึ้นรถไปเอาแม่งเลยไปไอ้เหี้ยหนีขึ้นก่อนแล้วไป
ไปครับ
เกาะหมดเลยอยู่บนเกาะหมดเลย
เออไป
เอ้ยฝั่งนู้นน่ะใครใครมืออ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมล่ะสามสี่อ่ะ
รถรถรถใครมาครับรถใครมารถใครรถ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 ใครมา
ไอ้เหี้ยสามสี่มา
รถมารถมารถมา
สามสี่มา
ให้มันฆ่าเลยให้มันฆ่าเลย
ยืนเลยยืนนิ่งๆเลย
ให้มันฆ่าเลยให้มันฆ่าเลย
กูขอยืนกลางมือได้ป่ะกูอยากเท่ป่ะ
บัตรบัตร
ให้มันฆ่าเลยให้มันฆ่าเลยบัตรประกันกูไม่มีไปไปไปให้มันฆ่าเลยให้มันฆ่าเลย
จะวิ่งไปทำเหี้ย
มาตรงนี้ดิบอลยืนตรงนี้เลย
มานี่
ไอ้เหี้ยเลือกที่ตายเว้ย
ไม่ต้องต้องถามว่าเขารู้ได้ไง
โตมายังอ่ะ
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
มันจะรู้จักเราไม่ได้
ทำทำทำมือเป็นลูกกลางแขน
ใช่เออแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขารู้ได้ไง
พี่ปอมาหรือยังอย่าหมอดูพี่ปอสักครู่นะครับ
ลุงครับใจเย็นครับ
ว่าไง
ใจเย็นครับ
ใจเย็นไม่ได้แล้วดิ
จบเธอลุง
เดี๋ยวกูยิงให้ก็ได้มึงไปรอตีเลยไปตีดิไปตีดิ ตายแล้ว
ตายตายตายแล้วครับตายแล้วครับ
ห่อไปห่อไปห่อไป
เช็คเดี๋ยวเอาเลย
ไปขึ้นบกไปเอามันขึ้นบกไปเอามันไป เลนทูนาเอ เฮนเดเอ
ตามจะล่วงไอ้ตามจะล่วงลงมาแล้ว
ใจเย็นนะระวังไม้นะครับ
ฝันสุดท้ายของกูเว้ย ขอให้เจอพวกมึงในที่ที่ดีแล้วกัน
ไม่รู้ชื่ออะไร
ขอบดีใจด้วยที่ได้เจอพวกมึงอ่ะถึงแม้ว่าจะอยู่กันแค่นี้ก็ตาม
พี่พี่ฝากน้องผมด้วยพี่
เจอกันด้วย
เจอกันเว้ยเจอกัน
พูดเที่ยงนะรำคาญ
ร่วง
M R A Red to the E ไอห่อไปแล้วรีบไปชักรีบห่อ
ไม่มีของเลยอ่ะ
ไอห่อไปเลย
เช็คของดิ
ร่วมไปข้างล่างคนนึงเร็ว
ๆห่อหมดเลย
อันนี้ได้เซิร์ฟ
ของล่างให้เดี๋ยวลุง ลุงหลบลุงหลบ
เนาะอย่าทะเลาะกันนะคะ อะไรก็ได้อย่าแบบอย่ากล่าวหาถึงคนอื่นนะเนาะแบบ หมอเข้าใจเลยจริงๆเข้าใจทุกๆอย่างเลยว่า มันเป็น story
ห่อศพดูจกศพนี้ดูดิศพนี้มีอาวุธปะ แต่ศพศพศพริมเนี้ยไม่มีอาวุธศพริมเนี้ยไม่มีอาวุธ
นี่เนี่ยตัวนี้ตัวมีมีลงตอนนึงเลขเลข
หน่อยหนึ่งศูนย์สามครับ
ห่อห่อได้ห่อไปเลยลุงไอ้มีใครไอ้จี้ห่อกับห่อห่อไปด้วยก็ได้ หรือว่าไม่มีอาวุธก็ไม่ต้องห่อก็ได้มั้ง
มันหยุดเวลาแล้วตำรวจไม่ไล่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไออะไรนะ
เนี่ยเขาบอกเราเขาบอกเราใจร้าย
เฮ้ยไปเจอได้ไงวะ แล้วแบบไปเจอได้ไงอ่ะ
คือกูขับกูขับผ่านเนี่ยสะพานเนี่ยเห็นปะ สะพานข้างบนเนี่ย แล้วกูก็เห็นไอ้ตอสอะวิ่งมาเว้ยคนเดียวตอนแรกกูไม่ชัวร์ว่าเป็นตอสกูเฮ้ย กูเฮ้ยเสร็จปุ๊บกูเลยจอดแล้วกูก็ไปเดินมาดูเจอเต็มเลย
ครับหมอย้อยย้อยยาง
ใจร้าย
ไม่ได้ใจร้ายหรอกหมอย้อยสงครามเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ยตำรวจเนี่ย
โอ้โอ้ไม่ได้ใจร้ายกับหมอย้อยหรอกนะ
เราหยุดเวลาแล้วนี่ใช่ไหม
ไป
หยุดเวลาแล้ว
แล้ว
ไปไปไปก่อน
ตลอมาใหม่ครับหยุดเวลาแล้วครับตลอ
อ่าสินั่นน่ะสิ
ไป